สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 461 กับการวางแผนสิเอาตัวละครอย่างโกเคซึ SSR บวก สิเฮ็ดเป็นพาสซีฟ2 พาสซีฟ2 กับพาเอาไอ้นี่ กับพาเอาราชาทะเลลึก SSR บวก ตัวใดมันสิคุ้มกว่าวะ ระหว่างโกเคซึ SS ไอ้พาสซีฟ2กับไอ้ราชาทะเลลึก ซุมเจ้าว่าข้อยสมควรสิเอาตัวใดดี คันมันได้เล่นยาวๆก็แม่นไอ้พู้นแหล้ว ไอ้หยังเกาะ ไอ้ราชาทะเลลึกพู้นแหล้ว ราชาทะเลลึกเล่นได้ยาวๆ คันแม่นจัดทีมเนาะ ในฝั่งปีศาจสิเป็น ถ้าสิเอามาแทนก็สิเอามาแทนเป็น นี่ มาแทนแม็กสายฟ้า ราชาทะเลลึก สิเป็นประมาณนี้ ทีมข้อย ถ้าเป็นเกียโร่ก็สิมาแทนวัคซีนแมน เกียโร่ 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 เบิ่งก่อนว่าสิเอาตัวใดดี ระหว่างโกเคซึกับราชาทะเลลึก คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับว่าสิเอาตัวใดดี ระหว่างโกเคซึพาสซีฟ2กับราชาทะเลลึก โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้